เอาตะกร้าลงแล้วก็ปอกทุเรียนก่อนแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ตัวมากกว่า
เพราะว่าเราก็เริ่มจะเขินคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วพี่เก่ง
ไม่นะ
แต่ว่าคอนซีลเลอร์
สวัสดีไฮ สวัสดีเพื่อนบ้าน
คุยกับใครอะ
นะคุยทิพย์
อันเนี้ย
เพื่อนบ้านทิพย์
ตัวทาสีไหนไว้ดู GOT7 ดี โคตรสวย อันนี้180สวยมาก เห็นปะ
อยู่ในตะกร้า8ที่ปักหมุดอยู่นะคะ
หน้าละมุนเลยอ่ะสีเนี้ยดี180สวยมาก
สวยเนาะ
แล้วไปอยู่กับ175ก็คือยิ่งสวย ไม่มีอะไรผิด ดูดิ ทาปากให้พี่แจ็คเห็นเหรอ รู้ไหมว่าทาไงให้พี่แจ็คเห็น
เกินขึ้นมาตรงใต้จมูกลูก
ทาลิปธรรมดาแล้วก็ทา glitter อันนี้ไป
วาวๆหน่อยเนาะ
วาวๆเธอจะได้เป็น แฟน lucky แฟน อะไรหรอ เช่น
เฮ้ย
อ่ะ
เออ
lucky แฟนมา ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก
เออ เลิศ
อ่ะ
จึงเกิน
จบยัง ต่อด้วย Rock Makeup แต่ว่าเราอยู่คอนเสิร์ตเราล็อกแค่นี้ไม่พอเราล็อกแบบ36ชั่วโมงไปเลยตัวนี้จ้ะ เข้าใจยัง
จบยัง เพิ่มอันนั้นไปอีก
แต่เพื่อเพิ่มความวาวต้องคนนี้ค่ะ
อ๋อ ลมพัดมาทางนี้ล็อกเต็มๆเลย
ล็อกถึงเพื่อน
พอยัง
ล็อกถึงเพื่อน
ไม่ออก
<laughs>
ถ้าในกรณีที่ปากเด่นกว่าตาเราเติมตาขึ้นไปอีกได้ค่ะ
เฮ้ย คือมันไม่ออก
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เรามี remover
สองอันนั้นพอไหม มีสองอันนั้นพอไหม
ติดทนนานรุ่นนี้ติดทนนานและ
ปิงหลุดละแสดงว่าโอเค
อันไหนนี่เหรอ
หนูว่าจริงๆแล้วอะ
นี่คือปิงเหรอ
ใช่เขาเรียกปิง
เราสายฉีดน้ำเราไกลไหมคะพี่เก่ง
มันหลุดมือมาไหม ฮะ
สายฉีดน้ำเราลากได้ถึงตรงนี้ไหม
ลองดูได้
ทำอะไรอ่ะ
จะทำให้ดูว่าหน้าที่แต่งวันนี้มันสามารถล็อกเมคอัพได้จริงๆ หนูอยากเอางี้
พี่พีทบอกว่ากำลังไปงานขาวดำนะ
ครับ
แบมเอาตะกร้าลงให้ก่อนนะคะ
ตัวนี้อย่างที่หนูบอกว่าตัวเนี้ยเขาจะทำให้เมคอัพเราอยู่ทนดูนะ
อ๋อ
สงกรานต์นี้รอดไม่รอด ฉีดเยอะมาก
จริง
3 วิหาย ซึมล็อก36 ชั่วโมง
โหลด
เกือบวันหนึ่งอะ
ล็อก36 ชั่วโมงตัวนี้
เกิน วันหนึ่งมี24เจ๊
อ้าว
แล้วอ่ะ
พระเจ้าเกือบ 2 วัน
ตัวหันกับอันนี้หน่อย
กลับเหรอ
และ
และ มาละค่ะ
ไม่ถ้าสูงมากเดี๋ยวข้างบ้านด่า
อันนี้เหรอ
และ
โอ้โหอะไร
น้ำ เห็นปะเนี่ย
อ๋อ
เห็น
สุดยอด
ลดเกิน
จริง
ถ้าเรา โดนน้ำ
คุณสุดยอด ดูสิว่า
สาดน้ำมา
สาดน้ำสาดน้ำ โย่
โอ้ยต้องเข้าใกล้กว่านี้ตัว
เนี่ยใกล้สุดๆแล้ว
ไม่ต้องลุกป่ะ
เนี่ยอันนี้ซูมแล้วนะบุ๋ม
เอาเหรอเนี่ยซูมแบบเห็นแบบน้ำเปียกกระเด็นบนเม็ดหน้าเลยเจ
เออ โห
วาย
กันไหม
กัน
กัน
ผมอะไม่กันนะ
ผมมาไม่กัน
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ให้
หุย
คือยังสวยเหมือนเดิม
ไม่มันซูมแล้วมันจะไม่เห็นชัด
เอาเหรอ นี่แน่ เปียกจริงปะ ดูเอา
ไม่ เปลี่ยนจริงป่ะ
สวยรับสงกรานต์เลยค่ะ
ฟาชาร่าอยู่ไหม
อยู่ ทุก
ปากอยู่ไหม
อยู่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ สีตายังอยู่อะไรยังอยู่
เลิศอ่ะ
อ่ะนี่รีวิวที่จริงใจ
จริง
เปียกก็ไม่โป๊ะ อันนี้ไม่ได้เรียกเปียกนะคะแม่เหมือนอาบ ช่ำๆไปเลยค่ะ เล่นน้ำเลยไหมล่ะพี่บุ๋ม
อยู่ยัง
อยู่มาก
พี่เก่งปิดน้ำหน่อยได้ไหมคะ
อยู่สุด
พี่เก่งปิดน้ำให้หน่อย
พี่แกง
เจลืมตาสิ
พี่แกงปิดน้ำเลยค่ะ
ไม่มีรอยดำใต้ตาเลย
ขนตายังแน่งอยู่ปะ
จริง
เด้ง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 
มา
จริงๆคุณแม่
เอามา
ปัก